ประเทศชาติเนี่ยไม่ใช่วงการการแสดงวงการการแสดงเนี่ยเออผัวใครเมียใครเนี่ยนะอันนี้มึงไปใส่ตัวย่อได้เพราะว่าเออมึงจะเล่นข่าวแบบตัวย่อใช่ไหมแต่ทีนี้ไอ้วงการเรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองอ่ะมึงจะไปใส่ตัวย่อไม่ได้ วงการเกี่ยวเกี่ยวกับบ้านเมืองอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดไปทางซ้ายเนี่ยนะมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ถ้าไปทางขวามันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมึงจะต้อง ถ้าเราเป็นสื่อมวลชนเนี่ยเราต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่ใช่ไม่ใช่อยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่ไม่แน่ใจเข้าใจยังสื่อมวลชนเวลาจะรายงานข่าวอ่ะมึงต้องอยู่บนพื้นฐานของไม่ใช่ตัวย่อต้องอยู่บนพื้นฐานของการสืบเสาะเจาะข่าวแล้วมั่นใจแล้วออกไม่ใช่มึงมั่นมึงไม่มั่นใจตัวมึงมึงก็ไม่มั่นใจแต่มึงออกพอมึงออกเสร็จปุ๊บปรากฏอ้าวชิบหายแล้วมันไม่ใช่ครับขอโทษขออภัยผ่านไปกว่าจะขออภัยเนี่ยคำถามก่อนก็คือว่าเฮ้ยประชาชนเนี่ย ไม่ใช่ว่าอีคนที่มันเป็นเจ้าตัวเนี่ยมันเสียหายนะแต่ว่าประเทศชาติเสียหายหรือประชาชนเสียเวลาเพราะว่ากูเนี่ยเสียความรู้สึกประชาชนมีความรู้สึกว่าเอา กูก็นึกว่าอ๋อเอาไม่ใช่เหรอเอากูก็นึกว่าอะไรเอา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 กูนึกว่าอะไรเอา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 ในสุดแล้วเอาปรากฏว่าไม่ใช่อีกเอาเหรอเหรอเอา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 ดึงสโตกเอาไว้อีกเอาดึงสโตกเอาดึงสโตกเอาไม่รู้นี่ว่าเอามึงดึงสโตกกันเอาดึงสโตกกันเอาเอาจบแล้วเอาเอาเอาชิบหายชิบหายเอาตบซับกันเอาตบซับกันเอาตบซับจบแล้วเอาตบซับจบแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ไปคนมันก็จะไม่สิ้นสงสัยแล้วประชาชนก็จะตกเป็นเหยื่อของข้อมูลที่ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงนี่ว่าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องนึงเพราะฉะนั้นเราต้องมีความเป็นธรรมกับประชาชนเพราะปัจจุบันนี้ประชาชนเนี่ยความรู้ไม่เท่ากันแต่โอกาสในการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยตอนนี้มันเกือบจะเท่ากันละแต่ความรู้ไม่เท่ากันโอกาสในการเข้าถึงมือถือมันก็เกือบจะเท่ากันละแต่ความรู้ไม่เท่ากันโอกาสและเวลามากพอในการที่จะกลั่นกรองข้อมูลหรือหาแหล่งข้อมูลเนี่ยได้ครบรอบด้านเนี่ยอันเนี้ยโอกาสตรงการเข้าถึงครบรอบด้านเนี่ยไม่เท่ากันแต่โอกาสในการเข้าถึงมือถืออาจจะเท่าเท่ากันแต่โอกาสในการที่จะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแล้วก็จะได้ search ข้อมูลเร็วๆเพื่อที่จะได้ข้อมูลครบทุกด้านอันนี้มันจะไม่เท่ากันดังนั้นประชาชนเนี่ยมันจึงมีโง่และมีโง่ปานกลางและก็มีโง่มากแล้วก็มีฉลาดฉลาดปานกลางฉลาดบ้างแล้วก็ฉลาดมากเพราะฉะนั้นประชาชนก็จะถูกแยกออกเป็นหลายหมวดประชาชนไม่ได้ถูกแยกออกเป็นสารพัดเสื้อสีเท่านั้นนะแต่ประชาชนถูกแยก นะคะออกตาม ศักยภาพของ ข้อมูลศักยภาพของสมองศักยภาพของโอกาสนี่คือสังคมนะคะ ของประเทศไทย